สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสังเคราะห์แสงของพืชกันนะครับ มันก็เปรียบเสมือนเหมือนการต้มอาหารนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องการอะไร ก็ต้องการน้ำไหมครับ แล้วก็ต้องมี อาหารด้วยสิ
แล้วพืชต้องการอะไร
อาหารของเราวันนี้ก็คือหมู
พืชต้องการอะไร
แล้วถ้า การสังเคราะห์แสงของพืช ก็เหมือนกันนะครับ ขั้นแรก เราก็ต้องรดน้ำต้นไม้ให้มัน มันก็ได้น้ำ แล้วมันก็ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เปรียบเสมือนหมูนะครับ
เวลาต้มอาหารใช้อะไร
หมูนะครับ มันเปรียบเสมือนหมูนะครับ
ต้มอาหารต้องใช้
หรือเรียกว่าแก๊ส CO2 นะครับ เสร็จแล้ว เราต้องใช้อะไรในการ ต้มอะครับ ก็ต้องใช้แก๊สนะสิครับ ไม่งั้นเราจะต้มได้ไง เราไม่มีแก๊สเราก็ต้มไม่ได้
แก๊สให้อะไร
แล้วก็ต้องให้ไฟแก๊สนะครับ ให้ไฟนะครับ แล้วการสังเคราะห์แสงล่ะครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ แค่เปลี่ยนคำว่าแก๊สนะครับ เป็นคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์มันจับแสงนะครับ
เปรียบเสมือนแก๊ส
มันเปรียบเสมือนแก๊สนะครับ แล้ว มันพืชเขาใช้ไฟกันได้เหรอครับ มันผลิตไฟเองไม่ได้นะครับ มันก็ต้องใช้แสงนะสิครับ คลอโรฟิลล์ก็จับแสงให้มารวมตัวกันนะครับ ทำให้ใบมันมีความร้อนนะครับ
อืม
แล้วได้อะไรออกมาล่ะครับ
เอาอาหารกันอีกได้อะไร
พืช ก็ต้องได้น้ำตาลนะสิครับ น้ำตาลนะครับ จำให้ดีๆนะครับ
ก็เหมือนต้มอาหาร
แล้วก็ เป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับ กลูโคสนะครับไม่ใช่น้ำตาลอื่นๆนะครับน้ำตาลกลูโคส
แล้วก็ได้อะไรอีก อันนี้อะไร
แล้วได้อะไรอีกล่ะครับ
อืม
ก็ต้องได้ออกซิเจนนะสิครับ
อืม
ไม่งั้น เราก็หายใจไม่ได้นะสิครับ แล้วก็ไม่มีก๊าซใน การหายใจนะสิครับ เพราะว่าพืชมันผลิตก๊าซ เราจึง ได้ก๊าซออกซิเจนนะครับ ในการหายใจ แล้วได้อะไรอีกนะครับ ก็ต้องได้ไอน้ำนะสิครับ เพราะเวลาเราต้มอาหารเสร็จ เราก็ต้องได้ไอน้ำมาสิครับ
อืม
เริ่มการต้มอาหาร มันจะได้อะไรนะครับ มันก็ต้องได้หมูสิครับ แต่หมูไม่ใช่ดิบๆนะครับมันคือหมูสุกนะครับ แล้วได้อะไรอีกนะครับ นี่นะครับนี่เวลาก้มนะครับ นี่คือหมูนะครับ แล้ว เราก็ใช้ไฟนะครับ เราต้ม แล้วมันก็ต้องได้ไอ้น้ำขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ได้ไอ้น้ำขึ้นมา พวกเราลองไปต้มดูสิครับมันจะมีไอ้น้ำออกมาครับ แล้วหมูมันก็ต้องสุกนี่สิครับ บวกไอ้น้ำนะครับ ดูสิครับ มันเหมือนกันไหมครับ อันนี้น้ำอันนี้กับน้ำ อาหาร กับคาร์บอนไดออกไซด์พืช มันเปรียบคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอาหารนะครับ อาหารของเราคือหมู แต่อาหารของพืชคือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้ว เราใช้แก๊สกับไฟในการต้มอาหารนะครับแต่พืชของเรา มันใช้คลอโรฟิลล์กับแสงในการ ต้มอาหารนะครับ
ได้
แล้ว เราก็ได้น้ำตาลกลูโคสบวกออกซิเจนกับไอน้ำนะครับ แล้ว หมูของเราล่ะครับหมูของเราก็ต้องสุกมันสิครับแล้วก็ต้องได้ไอน้ำมา หมูที่สุกมันเปรียบเสมือนน้ำตาลกลูโคสนะครับ น้ำตาล อาหารของพืชคือน้ำตาลกลูโคสนะครับแต่อาหารของเราคือหมูที่สุก และ เราก็ได้ออกซิเจนมาเพราะว่า เห็นเขาบอกกันว่าถ้า พืชสังเคราะห์แสงก็ต้องได้ออกซิเจนออกมาเพื่อให้เราหายใจได้อยู่ให้มีชีวิตอยู่นะครับ แล้วเราก็ได้ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากใบไม้ของเรานะครับ สวัสดีครับ